สวัสดีค่ะ วันนี้โน้ตจะมานำเสนอ How to makeup no makeup ค่ะ และจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่น่าใช้เพื่อนๆที่ชมกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างหาซื้อได้ที่เมืองไทยค่ะ อย่างแรก Primer เนื้อซิลิโคนสีม่วง ตัวนี้สามารถใช้เป็น Makeup Base ได้ค่ะ หรือว่าใช้เพียวๆเลยก็ได้ มี เอส พี เอฟ สามสิบ สามารถป้องกันแสงแดดได้ค่ะ และด้วยเนื้อผลิตภัณฑ์เป็นสีม่วงทำให้ปรับสภาพสีผิวเราให้ขาวสว่างสดใสขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบในการทามือให้นะคะ มือข้างที่ทาจะสว่างกว่ามือข้างที่ไม่ได้ทามากค่ะ แต่ไม่ได้ขาววอกนะคะ จะสว่างดูเป็นธรรมชาติค่ะ
Going down, you'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light.
ค่ะในส่วนของวิธีการใช้นะคะ ก็คือเราสามารถทาต่อจากมอยเจอไรเซอร์ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราจะแนะนำจริงๆแล้ว คือเราควรทากันแดดก่อนค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทาไปที่ผิวเรา primer นี่คือเราจะไม่ได้ทาหนาใช่ไหมคะปริมาณกันแดดอาจจะไม่พอค่ะ ฉะนั้นเราควรทากันแดดก่อนค่ะ จากนั้นก็ทาตัวนี้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนทารองพื้นต่อก็ทาหลังจากทาตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราใช้แค่ตัวนี้เพียวๆเลยค่ะ ค่ะสังเกตได้ว่าพอทาเสร็จหน้าโน้ตก็จะดูสว่างขึ้นมานิดหน่อยค่ะ คือ primer ตัวนี้ไม่ได้เป็น บี บี ไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้ผิวขาวขึ้นค่ะ แต่จะแค่ปรับสภาพสีผิวให้สว่างขึ้น ค่ะใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวโน้ตจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องถามโน้ตนะคะ คือ ไอ ดี ไลน์ ไปหาพี่เขาได้เลยค่ะ เพราะโน้ตไม่ได้เป็นคนขายค่ะ โอเคนะคะ ไปก็ลงคอนซีลเลอร์ตามปกติค่ะ โน้ตใช้คอนซีลเลอร์ของเบนไนน์ตลับเดิมตลับเดียวเท่านั้นค่ะ ค่ะ จากนั้นก็เซตต่อด้วยแป้งฝุ่น บริเวณที่เราลงคอนซีลเลอร์ไว้เมื่อสักครู่นะคะ คือใต้ดวงตากับตรงปีกจมูกค่ะ จะเป็นสองที่ที่โน้ต concentrate มากที่สุดค่ะ การใช้ดินสออายไลเนอร์สีดำค่ะ โน้ตใช้ L'Oreal Super Liner กรีดบริเวณช่วงโคนขนตาค่ะ วิธีนี้จะเป็นการทำให้ขนตาดูหนาขึ้นแบบไม่โป๊ะค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ใช้อายแชโดว์สีดำค่ะ กับแปรงหัวตัดเล็กๆ ซ้ำไปบริเวณที่เรากรีดดินสออายไลเนอร์เมื่อสักครู่ค่ะ เป็นการเซตไม่ให้อายไลเนอร์แพนด้าค่ะ
Come morning light, you and I'll be safe and sound. You and I'll be safe and sound.
สินค้าแนะนำอีกหนึ่งตัวค่ะ Sephora ดินสออายไลเนอร์สีเนื้อค่ะ ดินสออายไลเนอร์สีเนื้อนี้จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเรากรีดบริเวณช่วง waterline เราแล้ว สีจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าสีขาวค่ะ เช่นเวลากลางวันเนี่ย เราควรกรีดสีเนื้อค่ะ เพราะถ้าเกิดเรากรีดสีขาว มันจะดูโป๊ะค่ะ สีเนื้อจะทำให้เราดูธรรมชาติมากกว่า หาซื้อได้ที่ Sephora ค่ะ ที่สยามมีนะคะ Sephora อันนี้โน้ตเปรียบเทียบให้ดูว่าสีขาวจะสว่างมาก ส่วนสีเนื้อนี่คือแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ ค่ะถ้าใครสนใจสีขาวของ Sephora ก็มีนะคะ เนื้อดินสอใช้ได้เลยค่ะ นุ่มกรีดและไม่เจ็บตาค่ะ
Just close your eyes, the sun is going down. You'll be alright.
จากนั้นก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าบนล่างให้เรียบร้อยค่ะ
Morning light.
ค่ะ ส่วนมาสคาร่าในดวงใจนี่คือ Lancôme Hypno Star ค่ะ มาสคาร่าแบบปัดงอนเด้งทั้งวันไม่มีการตกค่ะ ให้สิบจริงๆ
Don't you
ค่ะ ต่อไปออมเป็น blush on แบบแท่งค่ะ ยี่ห้อสไตล์ อันนี้ซื้อที่ร้านซันนะคะ ร้านซันอยู่ตรงตลาดหลังการบินไทยค่ะโน้ตใช้สีเอ่อ Masquerade ค่ะ สีจะออกเป็นแบบชมพูพีชหน่อยๆ อันนี้คือแบบสีเลือดฝาดโดยตรงค่ะ สีนี้แนะนำมาก ถ้าเกิดเป็นสีแบบชมพู นมนมเนี่ยมันจะไม่ดูไม่ธรรมชาติใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือปัดแล้วจะดูธรรมชาติมาก แท่งละแท่งละประมาณ สองร้อยสามสิบ ค่ะ นี่ไม่แพงเลย ร้านซันนะคะ ตลาดหลังการบินไทยค่ะ
No one can hurt you now. Come morning light, you and I'll be safe and sound.
ต่อไปก็ปัดคิ้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนถามที่ถามมาว่า เออโน้ตใช้อะไรกัดคิ้วโน้ตใช้ ที่กัด ที่กัดทำไฮไลท์อะค่ะ ฟอกได้เลยค่ะ แล้วก็ หมั่นตรวจตรวจดูบ่อยๆไม่งั้นมันจะสีมันจะด่างค่ะ ค่ะผลิตภัณฑ์ต่อไปที่แนะนำเลยคือเป็น ลิปเหมือนติ้นนะคะจะเป็นในรูปแบบของปากกาของ Seventeen อันนี้ซื้อได้ที่ร้านบูธค่ะ หัวจะเป็นปากกาเขียน ถนัดมาก คือแบบไม่เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น ลิปมันค่ะ คือสะดวกคือพกแท่งเดียวคือ ทา ได้แบบทั้งปากเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ สามร้อยมั้งคะ เออ ประมาณสามร้อยค่ะ แท่งนี้ ซื้อได้ที่ร้านบูธค่ะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับการแนะนำผลิตภัณฑ์สี่อย่างวันนี้ อย่างแรกเป็น primer ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ อย่างที่สองเป็นดินสอของ Sephora ซื้อได้ที่ Sephora ค่ะ อย่างที่สามเป็นเอ่อ blush on แบบแท่งซื้อที่ได้ได้ที่ร้านซัน ที่ตลาดหลังการบินไทยค่ะ อย่างที่สี่ซื้อได้ที่ร้านบูธค่ะ ค่ะจบแล้วค่ะสำหรับการแนะนำผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ฝากคลิกไลค์เพจ Instagram และ YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย